ตอนสายของวันรุ่งขึ้นนายเจริญไปทำงานที่บ้านตาแป๊ะซ้งเป็นวันที่สอง เขาหิ้วกระแตงเหล็กเดินไปยังหนองน้ำเพื่อหาหอย จัดการโกยดินโคลนมาใส่ก้นภาชนะ ดังที่วางแผนไว้ตั้งแต่วันวาน เพียงครึ่งชั่วโมงเขาก็สามารถงมหอยได้เต็มกระแตง เพราะมีดินโคลนอยู่ครึ่งหนึ่งแล้ว แทนที่จะรีบกลับมาที่เล้าเป็ด เขากลับคิดว่า ตาแปะจะสงสัยว่าทำไมมันถึงเร็วนัก เราจะต้องถ่วงเวลาด้วยการหาปูหอยตัวนั้น เขาหมายถึงหอยโข่งตัวมหึมา ที่ได้นำมาปล่อยเมื่อเย็นวาน หลังจากสลักชื่อเจริญจรูญรัตน์ไว้ที่เปลือกของมันแล้ว เวลาผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมง เขาก็ไม่อาจหาปู่หอยพบ หนุ่มน้อยรู้สึกหงุดหงิดด้วยผิดหวัง มันไปอยู่ไหนของมันนะชั่วคืนเดียวจะหนีไปได้ไกลแค่ไหนเชียว หรือว่าคนอื่นมาจับเอาไปให้เป็ดกินซะแล้ว เขาเริ่มกังวลเพราะเชื่อในโชคลางเช่นเดียวกับชาวบ้านทั่วๆไป ชื่อของเขาบนเปลือกหอยตัวนั้น หากมันตายย่อมหมายความว่า ตัวเขาก็ต้องตายไปด้วย เหลวไหลนะ มันคงยังไม่ตายหรอก ใครจะโง่ถึงขนาดไปฆ่าปูหอย ยิ่งมีชื่อคนอยู่เขาก็ต้องถือเคล็ด เขาคิดงุนง่านอยู่คนเดียวในที่สุดก็หิ้วกระแตงหอยกลับมาที่เล้าเป็ด กำลังจะเทออกมาทุบ ก็พอดีตาแป๊ะซ้งเดินเข้ามาสั่งว่า เทออกมาสิ ว่าจะนับว่ามีถึงพังตัวหรือเปล่า หนุ่มน้อยตกใจมือจับหูกระแตงแน่น ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวอ้วจะนับให้ จะบอกเสร็จเลยว่ามีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว เขารีบหาทางออก เฮ้ยอะไรจะขนาดนั่ง เลื่อนรู้ได้ยังไงว่าอังไหนตัวผู้อังไหนตัวเมีย รู้สิเชื่อโอ้เถอะประเดี๋ยวโอ้จัดการเองหรือไปขายของต่อเถอะ เฮ้ยหน้าเทออกมา แล้วช่วยกลางนับ โอ้อยากรู้วิธีดูว่าตัวผู้เป็นยังไง ตัวเมียเป็นยังไง แกจับปากกระแตงทำท่าจะเท อย่า คนอายุสิบหกร้องเสียงหลง แล้วสมองอันเฉียบไวก็คิดแผนขึ้นมาหลอกตาแปะ ถ้าเทออกประเดี๋ยวจะไม่รู้ต้องให้มันอยู่ในกระแตงนี่แหละ แล้วลือจะรู้ได้ยังไง ตาแป๊ะซ้งสงสัย รู้สิเอาละ ของอย่างนี้ มันต้องใช้พลังจิต อัวต้องเข้าฌานดูถึงจะรู้ ทำยังไง ตาแป๊ะชักสนใจหนุ่มน้อยนึกถึงท่าที่ยายนั่งภาวนา จึงนั่งขัดสมาธิหลับตา แต่แทนที่มือทั้งสองจะวางบนตัก กลับจับหูกระแตงทั้งสองข้างไว้แน่น เป็นตายยังไงก็จะไม่ยอมให้ตาแป๊ะเทหอยออกมา ผู้ชายอายุห้าสิบเศษนั่งมองเด็กหนุ่มที่นั่งหลับตาพลางนึกในใจ อาตีอีเป็นบ่าหรือเปล่าวะ อ้วจังให้มาทำงาน อีก็มานั่งหลับตา ครั้นเห็นหนุ่มน้อยนั่งนิ่งไม่ไหวติ่ง ก็ชักเกิดความเลื่อมใส คิดใหม่ว่า หรือว่าอีเป่งผู้วิเศษ ถ้าอย่างงั้งแล้วก็จะรวย เอ แต่ผู้วิเศษ มั่งยังไม่รวยนี่ว่า ตาแปะเริ่มสับสนทางความคิด ฝ่ายคนที่กำลังนั่งขัดสมาธิรู้สึกเมื่อย และเหน็บกินเท้า อยากขยับเขยื้อนกาย หากเกรงคนที่นั่งดูจะไม่ศรัทธา ต้องแสดงให้แกเห็นว่า เป็นเรื่องขลัง และศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นจึงต้องท่องในใจว่า อดทนหนอ อดทนหนอ ครั้นอาการเหน็บชาไม่เบาคลาย เขาก็หมดความอดทน คิดว่า เอาละวะ ขอขยับเปลี่ยนท่านั่งสักหน่อย เดี๋ยวนับสิบก่อนค่อยเปลี่ยน แล้วเขาก็เริ่มต้นนับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ พอถึงเก้า ก็ได้ยินเสียงเรียกตาแปะ เตีย มีคนมาหา รออยู่ที่หน้าร้านแน่ เป็นเสียงอาหมวยเล็ก ลูกสาวคนสุดท้องของตาแปะ ไปบอกอีหมาที่นี่ ตาแปะสั่ง คนที่นั่งหลับตาอยู่จึงพูดทั้งที่หลับตาว่า ไม่ได้ ให้คนอื่นมาดูไม่ได้ เดี๋ยวจะไม่ขลัง ง้างปลาเหลียวอ้วมา ตาแปะซ้ง บอกแล้วจึงลุกออกไป หนุ่มน้อยลืมตาลุกขึ้นสลัดแข้งสลัดขา จัดการเทหอยออกจากกระแตง แล้วนำดินโคลนออกไปทิ้งหลังเล้าเป็ด รีบทุบหอย แล้วโยนให้เป็ดกินไปสิบกว่าตัว ที่เหลือเอาไว้หลอกตาแปะ ครั้นตาแปะกลับเข้ามาจึงรายงานว่า มีทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าตัว เป็นตัวเมีย สามร้อยเก้าสิบ ที่เหลือเป็นตัวผู้ เขาไม่ได้บอกว่าตัวผู้กี่ตัว เพราะขี้เกียจคำนวณ ความจริงเขาไม่รู้และไม่ได้นับ ได้แต่พูดส่งๆไปอย่างนั้นเอง ทำไมมังดูน้อยนักยังกะสักขึงกาแตง คนฉลาดเป็นกรดว่า แม้ตะแปะหรือนี่เก่งจริงๆก็นี่มันไม่ถึงครึ่งกระแตงด้วยซ้ำเพราะมีแต่ตัวผู้ ตัวเมียว่าทุบให้เป็ดกินไปหมดแล้ว อาตีชี้แจง ทำหมายมังเร็วนัก ตาแปะไม่อยากจะเชื่อหรือหาว่าอ้วโกหกหรือไง เขาทำท่าเคืองขุ่น อ้วยังหมายลายว่าแต่กำลังจะว่า อาติ บอกมาลีลีว่าเลือกโกหกอ้วชายไหม อ้วไม่ได้โกหก ถ้าโกหกขอให้อ้วถูกฟ้าผ่า เขาไม่ยอมใส่คำว่าตายลงไปด้วยเพราะไม่อยากเป็นอย่างยายมาเฟือง อ้วหมายชอบสาบัง ยอมรับมาตรงๆลีกว่า อ้วบอกว่าเปล่าๆหนุ่มน้อยยังเสียงแข็ง ลือมีอาลายมายืนยังล่ะ ทำไมจะต้องยืนยันในเมื่อเห็นเห็นกันอยู่เอาอย่างนี้ ถ้าลือไม่เชื่อก็ให้ไปถามพวกเป็ดมันดู ว่าอ้วเอาหอยตัวเมียให้มันกินหรือยัง อ้วพูดภาษาเป็กหมายเปง ตาแป๊ะซ้งว่า อ้วจะช่วยพูดให้ เขารับอาสา ไม่เอาป้าเหลียวลือก่อนหลอกอ้วอีก ถ้างั้นเอาอย่างนี้ก็ได้ถ้าลือคิดว่าอ้วโกหก หรือก็ผ่าท้องเป็ดออกมาดูเดี๋ยวนี้เลยเอาไหมผ่าดูให้หมดทั้งฝูงเลย ตาแป๊ะซ้งรีบปฏิเสธว่า ไม่เอาไม่เอาอาติวังนี้อ้วยอมแพ้ลือแต่วังหน้า อ้วจะไม่ให้ลือหลอกอีกพรุ่งนี้ลือต้องให้อ้วนับลูกล่อง อย่าเพิ่งทุบให้มางกิงเข้าใจหรือเปล่า ตกลงตกลง หนุ่มน้อยรับคำถึงตาแปะไม่บอก เขาก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำอย่างวันนี้อีก งมหอยให้เต็มกระแตง ยังง่ายกว่าทั้งสบายใจกว่า มันนั่งเถียงกับตาแปะ มันเหลี่ยมจัดจริงๆ เขานึกค้อนว่าตาแปะ หากคนที่เหลี่ยมจัดกว่าตาแปะเขากลับไม่ว่า ทุบหอยให้เป็ดกินเรียบร้อยเขาเดินไปรับค่าจ้างจากผู้ว่าจ้าง พรุ่งนี้ต้องรอให้อ้วกไปนับหอยกล่องนา ชายวัยห้าสิบเศษย้ำขณะส่งเงินให้หนุ่มน้อย รับเงินแล้วหนุ่มเจริญจึงเดินกลับบ้านเพื่อกินข้าวเที่ยง คิดว่าอิ่มข้าวแล้วจะไปซ้อมทำปี่พาทย์ที่บ้านครูสมใจ วันแต่งงานของพี่สาวเขาจะต้องแสดงฝีมืออีกครั้งและมั่นใจว่าจะได้รับเงินส่วนแบ่งที่บิดาให้ครูสมใจเป็นค่าจ้าง ถ้าใครมาว่าเราเค็มที่เอาเงินแม้กระทั่งงานพี่สาวตัวเอง เราก็จะบอกว่า เราเอาเงินเพราะครูสมใจจ้างเรา ก็ในเมื่อครูสมใจยังคิดเงินจากพ่อเรานี่นา เขาเตรียมคำตอบไว้กล่าวแก้คำครหา ยายผมจะไปซ้อมปี่พาทย์ที่บ้านครูสมใจ เขาบอกยายหลังจากอิ่มข้าวแล้ว จะไปเล่นงานอะไรล่ะ งานศพหรืองานแต่ง งานแต่งครับ อ๋อผมลืมบอกยายเมื่อวานผมไปหาแม่ แม่บอกพี่จำเรียงจะแต่งงานวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนสี่ จะให้พี่สอนเอาเกวียนมารับยายไปงาน สอนไหนล่ะ ยายชักลืมเลือนเพราะความชรา ผัวพี่จะรวยยังไงล่ะ จะรวยไหน ยายถามอีก โอ้โห นี่ยายแก่มากแล้วนะเนี่ย ขนาดหลานตัวเองก็ยังจำไม่ได้ แล้วผมล่ะชื่ออะไรเนี่ยคนนี้เขาชี้ตัวเอง เอ็งชื่ออะไรล่ะ คราวนี้ยายแกล้ง ชื่อจางครับ คนเป็นหลานแกล้งบ้าง ชื่อเพราะดี จาง แปลว่าสว่าง ใครชื่อนี้แปลว่าชีวิตจะรุ่งโรจน์สว่างไสว ยายแกล้งชมชื่อของตัวเอง แล้วถ้าชื่อเจริญล่ะยายแปลว่าอะไร หลานชายถามเจริญอะไรล่ะ เจริญขึ้น หรือเจริญลง ยาย ผมเบื่อพูดกับยายแล้วนะไม่เอาละผมไปบ้านครูสมใจดีกว่า หลานชายว่าแล้วจึงลงเรือนไป ครูใหญ่ๆเขาก็ถึงบ้านครูดนตรีชื่อดังของตำบลบางม่วงหมู่ ทันทีที่เห็นหน้าเด็กหนุ่ม นางส้มลิ้มก็ทักว่า พ่อเจริญดีใจจังที่เอ็งมาน้ำกำลังแห้งโอ่งอยู่พอดี ลูกข้ามันขี้เกียจกันเหลือเกินใช้ให้ตักน้ำตั้งแต่วาน มันก็ไม่ทำกัน นางทำทีตำหนิลูกๆดีใจจนออกนอกหน้าที่จะมีคนตักน้ำให้ใช้ ก็แม่มันยังขี้เกียจ แล้วลูกมันจะขยันได้ยังไง หนุ่มน้อยคิดหากปากก็ถามว่า กระแตงกับไม้คานอยู่ไหนล่ะนะ ใต้ถุนมั้งเอ็งลองไปดูสิ กว่าจะได้ลงมือซ้อมปี่พาทย์หนุ่มเจริญก็อยู่ในสภาพเปียกปอนเหงื่อไหลไคลย้อยเพราะต้องตักน้ำถึงสิบโอ่งแทบจะหมดเรี่ยวหมดแรงเอาทีเดียว ครูหวังว่าคราวนี้คงไม่เกิดเรื่องแบบที่บ้านกำนันแพ้วอีกหรอกนะ ครูสมใจว่า เรื่องอะไรครับ เขาถามด้วยว่าวันนั้นมีเรื่องเกิดหลายเรื่องเหลือเกิน เรื่องผู้ใหญ่ช้ำนะสิ ป่านนี้แกหายโกรธเธอหรือยังก็ไม่รู้ ผมว่าแกคงไม่มาหรอกครับ หนุ่มน้อยคาดการ ไม่มาก็ดี จะได้ไม่เกิดเรื่องแบบวันนั้นอีก ครูสมใจสรุป แต่ถ้าเป็นคนอื่นล่ะครับ คือผมหมายถึงว่า ถึงผู้ใหญ่ช้ำไม่มา แต่มีคนอื่นเป็นแบบเดียวกับแก ครูจะให้ผมทำยังไงครับ เรื่องนี้เธอคิดเอาเอง แต่ครูว่านะ เกิดเธอทำเหมือนกับวันนั้น พ่อแม่เธอโกรธตายเลย เพราะเธอกลับทำให้คนอื่นมาด่าพ่อด่าแม่ในบ้านของตัวเอง ครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะไม่ทำเอง แต่อาจจะสั่งคนอื่นให้ทำแทน หนุ่มน้อยเตรียมวางแผนล่วงหน้า แต่ทางที่ดี ครูว่าอย่าทำดีกว่า อีกอย่างหนึ่ง ครูขี้เกียจหาไม้ปี่พาทย์มาเพิ่ม เหลืออยู่คู่เดียวแล้วนะ ครูสอนดนตรีไทยพูดยิ้มยิ้มบ่ายคล้อย หนุ่มเจริญจึงกลับบ้านเพื่อมาช่วยยายทำงาน เมื่อผ่านแถวบ้านนางเหรียญ เขาคิดจะแวะไปเยี่ยม ลองไปดูสักหน่อยสิว่า แกยังอยู่หรือว่าตายไปแล้ว เขาคิดขณะเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านแก เฮ้ย ไอ้หนุ่ม นั่นเอ็งจะไปไหนวะ เสียงเรียกดังมาจากบ้านทางด้านซ้ายมือ เมื่อเขาหันไปก็พบครูชิ้น นั่งล้อมวงกินเหล้ากับคนอื่นๆอยู่ใต้ถุนบ้าน ครูมาทำอะไรแถวนี้ครับ เขาเดินเข้าไปหาและถาม หากไม่ได้ยกมือไหว้ เพราะถ้าหากไหว้ครูชิ้น ก็จำต้องไหว้พวกขี้เหล้าทุกคน เขาไม่ชอบคนกินเหล้า จึงทำไม่รู้ไม่ชี้ อันที่จริงเขารู้จักคนเหล่านี้ ทว่าไม่คุ้นเคย ก็เอ็งเห็นข้าทำอะไรล่ะ ครูชิ้นพูดเสียงอ้อแอ แล้วจึงถามอีกว่า เอ็งล่ะจะไปไหน ผมจะไปบ้านป้าเหรียญครับ อยู่ถัดไปอีกสองหลัง หลังที่มีปลาเกลือตากอยู่นั่นแหละครับ เขาชี้ไปที่บ้านหลังนั้น มีปลาใส่เกลือตากอยู่นอกชาน โดยแขวนไว้กับราวตากผ้า ไอ้หนุ่ม เอ็งมาก็ดีแล้ว ช่วยไปเอาเต่ามาต้มให้พวกข้ากินแกล้มเหล้าหน่อย คนเป็นเจ้าของบ้านพูดขึ้น ไม่ได้หรอกนะ ผมต้องรีบกลับบ้าน เขาปฏิเสธ จะรีบกลับไปทำไมล่ะ บ้านมันไม่หนีเองไปไหนหรอกนะ ครูชิ้นพูดเสียงอ้อแอ เพราะกำลังเมา ข้าไม่ได้ใช้เอ็งเปล่าๆนะแต่มีค่าจ้างให้ด้วย เจ้าของบ้านพูด เท่าไหร่ อ่าสิบสตางค์ หนุ่มเจริญรู้สึกใจพองเพราะเขาจะมีเงินถึงหนึ่งบาท กระนั้นปากก็ว่า ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวยายรู้เข้าจะมีเรื่อง ยายไม่ชอบให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เขาแซงว่า ถ้าข้าให้บาทหนึ่งล่ะจะทำไหม ถ้าไม่เอาอีกก็รีบไปเสียให้พ้นๆไม่งั้นจะต้องเจ็บตัว คนฟังดีใจนัก หากก็ต้องทำเป็นเฉยๆจะได้ไม่เสียเหลี่ยม งั้นผมยอมบาปก็ได้เตาอยู่ไหนล่ะ เขาถาม อยู่ในโอ่งบนเรือนเอ็งไปเอามา เอาหม้อลงมาด้วยเตาอยู่ข้างล่างโน่นไปก่อไฟต้มข้างๆกอไผ่โน่น ระวังอย่าให้ไฟไหม้กอไผ่ข้าล่ะ เจ้าของบ้านสั่งการ อย่าว่าอย่างโง้นอย่างนี้เลยช่วยจ่ายค่าจ้างผมมาก่อนเถอะจะได้อุ่นใจว่ามันคุ้มกับการทำบาปในครั้งนี้ คนใจบุญอ้าง แม้เอ็งนี่มันเค็มสมเป็นหลานยายจางเลยนะ ทำไมน้าพูดอย่างนั้น คนถามท่าทางเอาเรื่อง อ้าวก็ยายเอ็งน่ะเขารู้กันทั้งตำบลว่าเค็มยังกับเกลือแถมยังขี้งก เจ้าของบ้านว่า นะ หนุ่มน้อยพูดเสียงตะคอก น้าจะว่าผมยังไงก็ได้แต่ห้ามแตะต้องยายของผม จำไว้นะคนอย่างผมถือคติด่าแม่ด่าพ่อยังพอคบ แต่ด่ายายที่เคารพคบไม่ได้ ครั้งนี้ผมจะยกโทษให้แต่ครั้งต่อไปผมไม่ยอมหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ยอม เอาเถอะเอาเถอะ ข้ายอมเองไปเอาเต่ามาต้มให้พวกข้าแกล้มเหล้าได้แล้ว เจ้าของบ้านบอก ก็น้าจ่ายเงินผมมาก่อนสิ เขาทวง งั้นก็ตามขึ้นมาเงินอยู่บนเรือน พูดอย่างรำคาญแล้วลุกจากวงขึ้นไปบนบ้าน หนุ่มเจริญเดินตามขึ้นไปด้วยได้เงินแล้วจึงจัดการนำเต่าที่ขังไว้ในโอ่งใส่กระแตงหิ้วลงไปข้างล่าง วางกระแตงเต่าไว้ แล้วขึ้นไปหยิบหม้อในครัวเลือกเอาใบที่ใหญ่ที่สุดเพราะเต่าที่จะต้มมีถึงเจ็ดตัวแต่ละตัวขนาดเท่าฝ่ามือ เขาจัดการก่อไฟและตักน้ำใส่หม้อ ยกขึ้นตั้งบนเตา รอกระทั่งน้ำเดือด จึงเทเต่าเจ็ดตัวในกระแตงลงไป เจ้าเต่าผู้เคราะห์ร้ายต่างพากันดิ้นตะกุกตะกัก ดิ้นจนหม้อแตกออกเป็นสองเสี่ยง น้ำไหลลงเตาทำให้ไฟดับ เต่าเจ็ดตัวต่างตะเกียกตะกายหนีเอาตัวรอด หลายตัวคลานไปที่กอไผ่ หนุ่มอายุสิบหกวิ่งตามเพื่อจะจับมาต้ม หากภาพที่เห็นทำให้เขายืนนิ่งงัน เต่าตัวเล็กๆเหล่านั้น ใช้ขาหน้าสองขาปาดน้ำที่ไหลพรากพรากออกมา เขานึกถึงคำเปรียบเทียบที่ว่า ร้องไห้น้ำตาเป็นเผาเต่า ไม่น่าเชื่อว่าเต่าก็ร้องไห้เป็น หนุ่มน้อยจึงเปลี่ยนใจไม่จับมันมาต้ม ใช่ว่าข้าสงสารพวกเอ็งหรอกนะ แต่ไม่อยากเห็นพวกเอ็งร้องไห้ มันทุเรศในตา เขาพูดกับเต่า เต่าเจ็ดตัวมองหน้าเขาอย่างอาฆาต และจึงพากันคลานหนีเข้ากอไผ่ไป นะหม้อแตก เต่ามันคลานหนีไปหมดแล้ว เขากลับมารายงานผู้ว่าจ้าง เอ็งไปทำยังไงมันถึงแตกล่ะ ครูชิ้นถาม ผมเปล่าทำ แต่เต่ามันสามัคคีกันดิ้น ดิ้นซะหม้อแตกเลย ถ้าอย่างนั้นเอ็งก็ต้องคืนเงินให้ตาช่วงเขาไป คนหนึ่งในวงเล่าพูด รู้สึกผิดหวังที่ชวดอาหารอันโอชะ เอาเงินข้าคืนมา ในช่วงพูดเสียงตะคอก เรื่องอะไรจะคืนก็ไม่ใช่ความผิดของผม ถ้าเต่ามันไม่ดิ้นหม้อก็ไม่แตก หนุ่มเจริญเถียง เอาเงินคืนมา เจ้าของบ้านพูดเสียงดังกว่าเดิม เมินสักชาติหนึ่ง เขาพูดเสียงปกติ ครูชิ้นจึงต้องตัดสินว่า งั้นเองก็ไปเอาปลาเกลือบ้านป้าเอง มาปิ้งให้กินแทนเต่าก็แล้วกัน หนุ่มเจริญเห็นด้วยกับความคิดของคนเป็นครูจึงว่า ครับผมจะไปเดี๋ยวนี้ ครู่ต่อมาบรรดาคอทองแดงก็ได้กินปลาเกลือปิ้งแกล้มเหล้าแทนเนื้อเต่า หนุ่มน้อยกำลังจะกลับบ้านก็พอดีนางเหรียญเดินโซซัดโซเซเข้ามา แกชี้หน้าด่าหลานชายเสียงดังลั่น ไอ้หลานเวรเรื่องอะไรมาขโมยปลากูไปให้คนอื่นกิน ไอ้พวกนี้มันเป็นพ่อมึงหรือไงถึงเอามาให้มันกิน พูดให้ดีๆนะนางเหรียญกูไม่ได้กินของมันเปล่าๆนะเว้ย นี่กูซื้อมันตั้งบาทหนึ่ง ในช่วงว่า ผมไม่ได้ขโมยนะป้าผมตั้งใจจะขอแต่เห็นป้ากำลังหลับ เลยไม่อยากกวน หลานชายแก้ตัวน้ำขุ่นๆอย่ามาตอแหล มึงวิ่งลงเรือนเห็นหลังไวๆกูจึงวิ่งตามมาจนหกล้มกว่าจะลุกได้ตั้งนาน แกไม่ได้บอกว่าที่ล้มเพราะความเมา ใครคนหนึ่งพูดขึ้นว่า อย่าเอะอะไปเลยนะแม่เหรียญมาร่วมวงกันดีกว่า มาสิเฮ้ยช่วยรินเหล้าให้แม่เหรียญเขาจอกหนึ่ง ในช่วงทำตามนางเหรียญจึงเข้ามานั่งร่วมวงพูดเสียงอ้อมแอมว่า อย่างนี้มันค่อยพูดกันรู้เรื่องหน่อย หนุ่มน้อยเห็นเหตุการณ์เป็นปกติแล้วจึงขอตัวกลับบ้าน